สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายอูสาวลาวหรือว่าช่องสาวลาวว้าวไทยนะคะทุกคนค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวอูจะพาทุกคนนะคะไปดูการทำถนนของเอ่อคนไทยนะคะทุกคนค่ะคืออูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คือเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร นะคะเพราะว่ามันเป็นแบบถนน เขาทำถนนแบบมันดีอยู่แล้วแต่ว่า คือเขาจะใช้แบบว่ารถนะคะเป็นการ ทำร่องอะทุกคนอูไม่แน่ใจว่า เขาทำอะไรคืออูสงสัยเหมือนกันเพราะว่าถนนมันก็เป็นถนนดีๆอยู่นะคะแต่ว่าเขาก็มีการแบบว่าเอารถอะไปแบบขุด ไปอันนั้นนะทุกคนคืออูไม่รู้ว่าอธิบายอธิบายยังไงคืออูดูไปอูก็งงไปนะคะแล้วก็จะมาหาคำตอบกันนะคะถ้าใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าเขาทำอะไรกันนะคะทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะก็ต้อง ขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ ฝากทุกคนนะคะที่จะกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอทุกคนกดติดตามอูด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอูด้วยนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปดูกันนะคะว่า เขาทำอะไรกันนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกอูด้วยนะคะเพราะว่าอูดูไปก็งงไปว่าเฮ้ย ก็คือสงสัยไปว่าเขาทำอะไรขุดทำไมอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาทำอะไรกันนะคะทุกคน คือเห็นอูก็ดูนิดนึงแล้วนะคะทุกคนก็คือแบบดูไปก็งงไปทำไมแบบเขาทำแบบนี้ เขาทำเพื่ออะไรอะไรเงี้ยทุกคนสำหรับใครที่รู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่เห็นปะคือถนนมันก็เป็นถนนที่แบบมันก็เสร็จแล้วนี่มันก็แบบ เป็นถนนแบบยังดีๆอยู่เลยแล้วเขาทำเพื่ออะไรอะทุกคน ดูนะ นี่ เนี่ยทุกคนเห็นปะ เขาก็จะใช้รถไป นี้ทุกคน เป็นการขุดนะคะ แต่ขุดได้เป็นร่องแบบเป็นแถวตรงๆนะคะทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทำเพื่ออะไร สำหรับใครนะคะที่เคยเห็นแบบนี้หรือว่ารู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบอะไรสิ่งใหม่ๆเหมือนกันที่โอเห็นนะเห็นปะทุกคน คือเครื่องจักรของเขาอะทันสมัยมากทุกคน รถอันเนี้ยอูไม่เคยเห็นเลยนะอยู่ในประเทศลาว แล้วก็รถไอ้ตัวนั้นด้วยอะทุกคน นี่ทุกคน คือตั้งใจดูมากเอาจริง นี่นะคะ เขาก็เอ่อจะใช้รถตัวเนี้ยทุกคนจกนะคะ เครื่องอะไรอ่ะ นี่เห็นไหมทุกคน คือที่อุงงก็คือแบบถนนมันก็ดีอยู่แล้วปะ แล้วเขาแบบไปขุดไปซ่อมมันทำไมอันนี้ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกอูหน่อยนะคะ เพราะว่าจากที่อูทำคลิปในคลิปหนึ่งนะคะ ก็มีการรื้อถนนนะคะ แล้วก็ทำถนนใหม่นะคะ ก็คืออูก็ได้ถามคำถามไปว่าเขารื้อกันทำไมนะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนมากที่แบบคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าถนนมันมีอายุการใช้งาน ถ้าหมดอายุการใช้งานเขาก็จะรื้อแล้วก็ทำใหม่อะไรเงี้ยทุกคน อันนี้อูก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันต่างกันตัวนั้นคือเขาจะรื้อออกแบบหมดหมดเลยอะทุกคน แต่ว่านิวไม่รู้ว่าเขาเขาทำเพื่ออะไรนี่ทุกคนเห็นปะ เขาจะเหมือนเป็นการขุดเอาออกแบบเป็นแถวแบบนี้ทุกคน ก็จะใช้รถอันนี้กวาดออกนะคะ นี่นี่ค่ะทุกคน ก็คือแบบใช้แค่แบบแรงงานแบบเอ่อใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็คือแทบจะไม่ได้ใช้คนทำเลยนะคะทุกคน สังเกตดูนะ ก็คือแบบยืนดูแบบใช้แบบเครื่องจักรที่ทันสมัยทำงานแทนอะไรเงี้ย นี่เห็นปะงงปะทุกคน เขาน่าจะทำอะไรสักอย่าง แถวๆนี้นะจะเป็นอ่า อ่าสวนแบบ สวนสาธารณะนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้โอก็เห็นผู้คนเขามาวิ่งอะไรกันนะคะ เครื่องจักรเขาทันสมัยมากทุกคน คือใครที่รู้นะคะว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกหน่อยหลายๆคนนะคะอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็ต้องหาข้อมูลหน่อยดีจะทำอะไรก็แบบต้องหาข้อมูลดูหน่อยอะไรเงี้ยต้องศึกษาว่ามันเป็นอะไรคือคืออันนี้ เออ จะว่ายังไงอะทุกคนคือส่วนมากช่องของโอก็จะทำเป็นคลิปแบบ reaction แล้วก็คือมันเหมือนกับการแบบแสดงความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นอันนี้เรารู้สึกแบบเอออึ้งกับมันทึ่งกับมันแบบในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นอะไรประมาณนี้ทุกคน นี่ทุกคนก็กวาดไปแบบนี้นะ แล้วก็แบบ <laughs> ยังไม่จบก็คืออูก็แบบบอกหลายๆที่ว่าส่วนมากคือช่องของอูก็จะไม่ค่อยมีสาระสาระอะไรมากนะคะก็คือจะเป็น คลิปที่แบบเป็น reaction ความรู้สึกว่าเกี่ยวกับประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้า มีสิ่งไหนที่หนูไม่ไม่รู้อะไรเงี้ยทุกคนนะ ขออภัยด้วยนะคะทุกคนก็ นั่นแหละ ก็คือแบบอะไรอะคือถ้าเราจะทำคลิปเกี่ยวกับความรู้อะไรเนี่ยทุกคนมันต้องแบบ หาข้อมูลเยอะใช่ปะแล้วบางครั้งอะเราเอาข้อมูลมาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าข้อมูลนั้นมันถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าโลกโซเชียล เดี๋ยวนี้ทุกคนมันมีแบบ ปลอมมากๆนะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะการซ่อมแซมถนนนะคะแต่โอก็ไม่รู้นะคะว่าเขาซ่อมแซมหรือว่าเขาจะทำอะไรมีแผนทำอะไรนะคะสำหรับใครนะคะที่เคยเห็นแบบนี้นะคะหรือว่ารู้ว่าเขาจะทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกอูหน่อยนะคะทุกคนค่ะ ก็นั่นแหละค่ะก็คือ คือจากที่โอได้พูดไปเมื่อกี้ทุกคนก็คือจากที่โอดูคลิปหนึ่งนะคะที่เป็นการรื้อถนนหมดเลยแล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนนะคะที่แบบมาคอมเมนต์ว่าเขารื้อเพราะว่า ประเทศไทยนะคะเขาก็จะมีการทำถนนแล้วก็จะมีอายุการใช้งานถ้าหมดอายุการใช้งานเขาก็จะรื้อแล้วก็ทำใหม่นะคะทุกคน เพื่อแบบไม่ให้แบบถนนมันเพพังคือคือไม่เหมือนที่บ้านอูอะทุกคนอันนี้คือแบบพูดจริงๆนะคะอูไม่ได้แบบเอาที่บ้านของเราไปเปรียบเทียบแต่อะไรแต่ว่าแบบพูด ในสิ่งที่แบบเราเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือ ที่บ้านของอูอะทุกคนมันก็เขาก็จะแบบไม่ค่อยอะไรเงี้ยทุกคนไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะอายุการใช้งานถนนอะถ้าถนนตรงไหนที่มันมีการพังมีการเป็นหลุมเป็นอะไรเขาก็จะเอาเป็นแบบยางมะตอยอะทุกคนมาเติม ให้มันให้มันเต็มหลุม จะทำแบบนี้เอานะคะเขาก็จะไม่ค่อยทำแบบว่ารื้อถนนหมดแล้วก็ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือแบบถ้ามันไม่พังมากจนเกินไปนะคะ เขาก็จะไม่ซ่อมใหม่ หรือมันถ้าพังส่วนมากเขาก็จะเอ่อเอาแบบเป็นพวกหินเป็นพวกอะไรนี่ก็มาทำให้เอ่อมันมันใช้งานได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะก็ประเทศไทยนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งที่ทันสมัยแบบเยอะแยะมากมาย สิ่งที่แบบคนลาวหรือว่าคนไทยเอง ก็อาจจะยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนะคะ บางทีนะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะอูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็ขอทุกคนที่จะกดติดตามอูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย